ถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม ติดไฮโดรเจลฟิล์มแบบเจาะฝาหลังนะครับ แล้วก็เป็นแบบคลุมขอบนะครับ คลุมขอบหมายถึงคลุมขอบลงมาด้านข้างเห็นไหมฮะ จะเป็นแผ่นเดียวกับฝาหลังเลยนะครับ ตัวนี้ติดแล้วนะ สวยกิ๊บนะครับ ปกป้องขอบไม่ให้เคสกัดขอบครับผม ในคลิปน่าจะเห็นชัดอยู่นะฮะ ฟิล์มจะเว้าบริเวณปุ่ม power เห็นไหมครับ เหมือนเราเคลือบไว้ทั้งตัวครับ ก็ถ่ายให้ดูสวยๆ ตัวนี้จะเป็นแบบเงานะครับ อ๋อ เรียกว่าแบบใสครับ ตัวนี้แบบใส จะมีแบบด้าน แล้วก็แบบแอนตี้บลูนะครับ โอเค จับมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะฮะ ถ่ายเองด้วยแล้วก็หมุนเองด้วย โอ้ย โอเค ขอจับถนัดถนัดก่อน โอเค สนใจก็สามารถสั่งได้ทาง inbox นะครับผม จัดส่งทั่วประเทศนะครับ ไฮโดรเจลฟิล์มจะมีหลายแบบนะครับ ทั้งแบบหนาแบบบาง แต่ของเราจะเป็นแบบบางนะครับ เป็นแบบที่เราใช้ติด เพราะเรามั่นใจว่ารุ่นนี้ดีสุดแล้วนะครับ ถ้าเข้ามาสั่งได้เลยนะครับ ทาง inbox นะครับ เรารับออเดอร์ทั้งวันนะครับ ส่งทั่วประเทศครับผม